รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ทุกคนมีสิทธิ์จะลุ้นทุกคนมีสิทธิ์จะฝันทุกคนมีสิทธิ์จะมัน แชร์ทุกคนมีสิทธิ์จะแชร์ Welcome to everywhere ชุมชนคนแชร์
ขอแนะนำเว็บไซต์ beartai.com เพื่อนไอทีของคุณ เว็บไซต์ข่าวสดถูก Facebook แบนจะโพสต์ลิงก์จะโพสต์ข่าวอะไรไม่ได้เลย โอ้
ปัญหาหาของนู่นนี่นั่นไม่เจอจะหมดไปจะเป็นยังไงถ้ามีสติ๊กเกอร์ GPS
โซลาร์เซลล์หรือพลังงานแสงอาทิตย์แบบใหม่กับความสดใสอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน
Grumpy Cat แมวหน้าบึ้งชื่อดังกลายเป็นหุ่นขี้ผึ้งในมาดามตุสโซ
สวัสดีครับและสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับนี่คือรายการชุมชนคนแชร์เพราะเราจะไม่ยอมรู้เรื่องนี้คนเดียววันนี้วันอังคารที่1กันยายนนะครับเริ่มต้นเดือนใหม่กันแล้วเผลอแป๊บๆเพิ่งฉลอง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนแชร์ รู้เรื่องนี้คนเดียว
2015 ไปไม่นาน
นั่นน่ะสิ รู้สึกเหมือนกันเลย
นี่เข้าสู่เดือน 9 แล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ
และวันที่ 9 เดือน 9 ในปีนี้
อ๋อ
เร็วเข้าอย่าช้ารอรีแฟลตปลาทองจะเปิดจองแล้วนะฮะ
ไม่ใช่สิ <laughs> โอ้ยเราต้องหมายถึง Apple จะเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่
iPhone ฮะก็มั่นใจว่าน่าจะเป็น
อืม
iPhone แน่ๆ เพราะว่า Apple นี่เขาร่อนบัตรเชิญและ 9 เดือน 9 ก็คือเนี่ยเข้าสู่เดือนกันยากันมาแล้วเดือน
ใช่
9 เราก็จะได้รู้กันในอีกไม่กี่วันนี้ข้างหน้านะครับ ติดตามรายการชุมชนคนแชร์ให้ดี เพราะว่าออกอากาศสดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เลยนี่ 17:30 น.ไทยรัฐทีวีกับผมหนุ่ยพงศ์สุขครับ
ถูกต้อง เฟื่องระดาสรานีค่ะ
นี่เราอยู่กันทั้งคู่แบบนี้นะครับประจำกันที่นี่แล้วก็มีรายละเอียดที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟังเอาเรื่องแรกดีกว่าเมื่อสักครู่เกริ่นไปก็น่าตกอกตกใจพอสมควรเพราะว่าเว็บข่าวที่เป็นสถาบันข่าวชื่อดังของเมืองไทย
ถูกต้อง ใช่ ค่ะ อืม
หนังสือพิมพ์ที่คนไทยรู้จักนะฮะข่าวสด
ค่ะ
ข่าวสดนี่ก็ปัจจุบันก็ปรับตัวสู่ยุคดิจิทัลพอสมควร
อืม
ก็ไปโพสต์เขาเรียกว่าเป็นการโปรโมทหน้าเว็บไซต์โดยการโพสต์ยิงเข้าไปใน
อืม ค่ะ
Facebook ทำมานานแล้วไทยรัฐเราก็ทำทุกสำนักพิมพ์ทำหมด
อ่า ถูกต้อง ใช่ คืออาจจะมีบนหน้าเว็บแล้วมีปุ่มแชร์ให้เราไปแชร์ต่อใน Facebook เพื่อเพิ่ม traffic หรือว่าเพิ่มจำนวนคนที่เข้ามาหน้าเว็บมากขึ้น
ถูกต้องเลยแต่ล่าสุดนี้ถูก Facebook แบนนะครับก็ไม่ให้โพสต์ลิงก์ใดๆทั้งสิ้นที่มาจากข่าวสด
ค่ะ
.co.th
นั่นไง
ก็ถือว่าเป็นงานงอกงานลำบากเหมือนกันของการทำงานของข่าวสดเขานะครับปฏิเสธไม่ได้แล้วนะครับว่า Facebook นี่กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคนเราไปเพราะว่าอย่างน้อยๆนะฮะ Active User หรือ User ที่ใช้งานภายในวันเดียวกัน ตอนนี้ตัวเลข 1,000 ล้านคนต่อวันแล้วนะครับ
โอ้โฮ
เป็นเลขที่มาร์คซักเคอร์เบิร์กนี่ถึงจะต้องทำวิดีโอฉลองออกมาเลยล่ะ ว่าได้พันล้านคน
สุดยอด
จริงๆจำนวนผู้ใช้
ค่ะ
Facebook เนี่ย1,300 ล้านคน แต่ที่เปิดทุกวันได้วันละพันล้าน
อา เขาอาจจะนับ Active User เพราะหลายคนอาจจะมีแบบ Account ที่เฮ้ยไม่ได้ใช้แล้วอะไรอย่างงี้นะคะ
ถูกต้องเลยหลายคนไม่ได้ใช้หลายคน Account Facebook ถูกแบน เพราะไปละเมิดเงื่อนไขการใช้บริการอย่างร้ายแรงเขานะครับ
อืม
ใครที่ติดตามเพจข่าวสด คุณจะน่าจะเห็นความผิดปกติอย่างหนึ่งในการแชร์ข่าวที่มาจากเว็บข่าวสด ตอนนี้จากเดิมเป็นข่าวสด .co.th กลายเป็นเว็บใหม่ข่าวสด
ค่ะ
english.com
นั่นไง
เหมือนก็เหตุผลง่ายๆเลยฮะ ก็คือเว็บข่าวสด .co.th ซึ่งเป็นเว็บข่าวภาษาไทย
ค่ะ
ถูก Facebook แบนเป็นที่เรียบร้อย
คือพอมีลิงก์มาจากเว็บนี้เนี่ย Facebook ไม่อนุญาตเลยเตะออกเตะออก
ถูกต้องเลยฮะ
อืม
แม้เราเป็น user ทั่วไป เราไปคัดลอกลิงก์มาจากเว็บข่าวสด เฮ้ย ข่าวนี้น่าสนใจ แปะลิงก์พัว
ค่ะ
Facebook จะขึ้นข้อความเตือนว่าเราไม่สามารถโพสต์ลิงก์นี้ได้ เพราะว่าลิงก์นี้
นี่ไงขึ้นหน้าจอแบบนี้เลย
แบบนี้เลยฮะถูกแบน
ค่ะ อืม ใช
ถึงแค่จะแปะข้อความก็ยังไม่แสดงผลนะฮะ
่
เรื่องนี้ก็ส่งผลกระทบให้กับสำนักพิมพ์ข่าวสดเป็นอย่างมากเลยหนังสือพิมพ์เนี่ย แม้ว่าจะสามารถแก้เกมด้วยการนำเอาหัวข้อข่าวไปโพสต์ที่เว็บภาษาอังกฤษข่าวสด English แทน แต่ก็ถือว่าผู้เข้าเว็บนั้นจะต้องคลิกกลับมาที่ข่าวสด
อืม
.co.th อีกครั้งหนึ่ง
อืม
บางคนก็ไม่รู้ก็นึกว่าเอ๊ะทำไมมีแต่หัวข้อข่าว ไม่ได้อ่านละเอียดมากก็ปิดหน้าไปเลย
นั่นน่ะสิ ใช
ก็ถือว่าสร้างความสูญเสียมหาศาลนะครับ
่
ให้กับ traffic คือจำนวนคนเข้าเว็บข่าวสด
อืม
.co.th พอสมควรทีเดียว
ใช่ เพราะว่าจริงๆ แล้วเนี่ยต้องยอมรับว่าปัจจุบัน traffic ของเว็บไหนที่มีคนเข้าไปอ่านเยอะส่วนมากมาจาก Facebook ทั้งนั้นแหละค่ะว่าเขาแชร์กันแล้วเอ้ยคลิกไปอ่านต่อซิ
อย่างไทยรัฐ .co.th เนี่ยต้องยอมรับว่ามีคนอ่านเยอะนะฮะไทยรัฐเองก็ใช้บริการ
ใช่ค่ะ
Facebook เหมือนกัน
อืม
ก็คือมีเพจไทยรัฐที่กระจายข่าวแล้วก็คุณผู้ชมที่อ่านข่าวนั้นและสนใจในประเด็นก็แชร์ต่อทำให้ตอนนี้ไทยรัฐก็กลายเป็นเว็บข่าวอันดับ
ใช่ อืม ใช่
2 ของประเทศไทยนะฮะ
อ้อ สุดยอด
อันดับหนึ่งนี่ต้องยกให้ข่าวสดเขาละ
อ้อ
เดือนนี้คาดว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอันดับอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าข่าวสดที่เขาเข้าตรงจาก
ค่ะ
Facebook ไม่ได้
อ้อ
อันดับ 3 นี่ถึงจะเป็น Manager นะฮะทีนี้ยังไงก็แล้วแต่การถูกแบนครั้งนี้ทีมข่าวแบไต๋เรานะครับก็วิเคราะห์ไปแบบนี้ฮะ
โอ้ค่ะ
จากคำอธิบายของ Facebook ว่าเว็บที่ถูก Facebook แบน URL ก็คือเว็บที่มีระบบวิเคราะห์ขออภัยฮะเว็บที่ระบบเนี่ยเขาวิเคราะห์แล้วว่ามีพฤติกรรมน่าสงสัยเช่นส่งข้อความเดิมซ้ำๆหรือพยายามจะโปรโมทอะไรซ้ำๆมากจนเกินไป
อื
นี่แหล่งข่าวก็แจ้งนะครับผู้ที่ดูแลเพจของข่าวสดก็บอกเลยว่า
ม
ถูก report บ่อย
ค่ะ
เนื่องจากภาพที่แสดงผลในกรอบข่าวเนี่ยบางครั้งมีความรุนแรงก็มีคนเข้าไปโพสต์หรือบางทีข่าวสดก็อาจจะใช้วิธีการคล้ายๆ
อา ใช่
clickbait เล็กๆก็คือตั้งหัวข้อข่าวให้ดูน่าสนใจ
อืม อา
พวกประมาณอะไรนะ เหตุการณ์นี้คุณต้องคลิกสิไม่งั้นคุณจะทึ่งอะไรประมาณนี้
ใช่จริงๆเนี่ยเพิ่งไปเรียนหลักสูตรการสื่อสารมวลชนเบื้องต้นเขาบอกว่าเรื่องเหล่านี้เป็นสิ่งที่จริงๆไม่ค่อยควรทำสักเท่าไหร่ที่เป็น clickbait หัวข้อข่าวเนี่ยควรตั้งแล้วจบภายในหนึ่งประโยคให้คนเข้าใจ
ให้เข้าใจได้
ใช่แล้วก็ภาพไม่ควรที่จะแบบว่าเฮ้ยหวือหวาเกินไปแบบนี้ไม่ถูกต้อง
แต่นี่เขาก็มีประเด็นเรื่องการล่อให้คลิกพอสมควรนะครับนี่ก็เลยโดนแบนไปแต่ว่าเรื่องนี้ก็คงต้องรอ
ใช่
Facebook ประเทศไทยซึ่งกำลังจะมีสำนักงานเดือนนี้เหมือนกันโอ้โหกันยายนนี่มันเดือนอะไรกันเนี่ย
เย้ เออ
iPhone จะออกใหม่เผลอๆ iPad จะออกด้วย
เป็นเดือน
iOS 9 น่าจะมา
หรือว่า Watch OS 2 ก็อาจจะมาเหมือนกัน
แต่ Facebook จะเปิดสำนักงานในเมืองไทยแน่ๆ 17 กันยายนนี้นะครับก็จะมีตัวแทนของ Facebook ที่ถูกตั้งกันเป็นทางการแหละเป็นผู้บริหารเรายังลุ้นอยู่ว่าเป็นใครนะฮะแต่ว่าเราจะนำเสนอข่าวนี้อย่างแน่นอนเพราะว่าทีมงานเราถูกเชิญเข้าไปในงานนี้เรียบร้อย
ใช่ค่ะ นะคะต่อกันอีกหนึ่งข่าวดีกว่าหลายคนเคยมีปัญหาหาของไม่เจอของหายไม่ว่าจะเป็นกุญแจรถโทรศัพท์มือถือหรือบางทีของชิ้นใหญ่ๆบางทีกลัวหายก็อาจจะต้องมีวิธีในการมาแก้ปัญหานะคะล่าสุดเฟื่องขอแนะนำสิ่งนี้เป็นสติกเกอร์ที่เป็น GPS นะคะทำให้คุณสามารถแปะไปได้กับสิ่งของที่คุณต้องการตามหาเพื่อที่จะหาว่าเอ๊ะมันหายไปไหนมันอยู่ตรงไหนนะคะ
เหลือเชื่อแค่สติกเกอร์ก็เป็นแผนที่นำทางได้แหละ
ถูก ใช่เมื่อก่อนอาจจะต้องเป็นอะไรที่มันยิ่งใหญ่ยุ่งยากกว่านี้แต่นี้นะคะใช่อันนี้เป็นแค่สติกเกอร์เท่านั้นสิ่งนี้ชื่อว่า
เป็นเครื่องอ่ะ
Tracker Pad ค่ะเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ของ Kickstarter แต่ว่าปัจจุบันไปเช็คแล้วย้ายไปอยู่ใน Indiegogo แล้วนะคะอุปกรณ์ตัวนี้มีขนาดที่เล็กแบบสุดยอดเป็น GPS Tracker ที่ทำออกมาในรูปแบบของสติกเกอร์นั่นเองขนาดเนี่ยประมาณเหรียญ10 เซนเขาเปรียบเทียบให้ดูแบบนี้น้ำหนักเบาเพียงแค่ 1.6 กรัมเท่านั้นวิธีใช้ค่ะก็เพียงแค่เอาสติกเกอร์นี้เนี่ยไปแปะบนของสำคัญสำคัญแปะได้หมดเลยแล้วแต่คุณจะเลือกนะคะทั้งกระเป๋าสตางค์กุญแจหรือแม้กระทั่งกลัวจักรยานหายก็แปะลงไปบนจักรยานหรือว่ารถยนต์ก็ยังใช้ได้
นี่
แล้วก็ถ้าสมมติว่าอ่ะมันหายหรือว่าเราลืมไว้ว่าเอ๊ะอยู่ตรงไหนนะหากุญแจบ้านไม่เจอเราก็สามารถที่จะ track สิ่งของนี้นะคะผ่านทางแอปที่เชื่อมต่อใน Smartphone กันได้โดยเราเนี่ยต้องสแกน QR code ที่ติดอยู่ในสติกเกอร์ก่อนแล้วก็ตั้งชื่อในแอปให้ตรงกับสิ่งของสิ่งนั้นแค่นี้เองค่ะมันก็สามารถทำหน้าที่ติดตามสิ่งของนั้นๆของเราไปได้ทุกที่แล้วก็เรายังสามารถเปิดเช็คได้ตลอดเวลาด้วยว่าของชิ้นนั้นๆเนี่ยอยู่ที่ไหนผ่านแอปเช่นเดียวกันก็คือสมมติเปิดแอปขึ้นมามันก็จะขึ้นมาเลยว่าเรา
อืม
register หรือว่าเราสมัครติดตั้งไว้เนี่ยว่าไอตัวสติกเกอร์นี้ของเราสมมติแปะจักรยานเราก็ตั้งว่าจักรยานนะแปะกุญแจรถก็กุญแจรถนะเราก็เลือกได้เลยว่าเราจะดูของชิ้นไหนว่าเรากำลังที่เราหาไม่เจอ
โอ้โหดีจังเลย
ใช่นะคะ
มันใช้พลังไฟยังไง
ใช้พลังไฟยังไงใช่ไหมคะใช้แบตเตอรี่ที่ใช้งานยาวนานได้7วัน
อื
ผ่าน
ม
เวลาชาร์จไฟเนี่ยชาร์จผ่าน wireless charger
อ๋อก็คือมีการชาร์จไฟไว้ก่อน
ใช่ค่ะแต่ว่าอยู่
ก็แปลว่ามันออกแบบแบตเตอรี่ได้บางมากก็เลยทำให้สามารถทำให้
ใช่
ลักษณะของ tracker ตัวนี้บางเป็นสติกเกอร์นะเรียกแบบนี้ได้เลยนะแต่จริงๆสังเกตมันจะมีนูนขึ้นมานิดหนึ่ง
ถูก ใช่ นิดหน่อยนะคะ และที่สำคัญเนี่ย อันนี้คือสามารถใช้ซ้ำได้ด้วย สมมุติว่าไปแปะไว้อันนึงอ่ะเปลี่ยนก็เอาไปแปะอีกที่นึงเราก็เปลี่ยนชื่อของสิ่งของนั้นๆได้ใช้ซ้ำได้
เยี่ยมเลยแล้วก็เปิด Smartphone ดูไงว่าสิ่งของชิ้นนั้นไปไหนนี่ติดไว้กับจักรยาน
ใช่ ถูก
ใครสอยจักรยานเราไปรู้เลยไปตรงไหนบ้างตามไปเบิร์ดกระโหลกเอาคืนได้เลย
ถูกต้อง ใช่นะคะ ราคากันบ้างดีกว่า ราคาอยู่ใน Kickstarter ตอนนี้นะคะ 2 ชิ้น 35 ยูโร คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 1,800 บาท ก็อาจจะได้ต้องเลือกเฉพาะของสำคัญสำคัญเนาะ อาจจะไม่ได้มาซื้อแบบติดได้พร่ำเพรื่อขนาดนั้น เพราะก็ราคาก็แอบสูงอยู่เหมือนกันตกชิ้นละ 900 โดยประมาณ เขาบอกว่าถ้าโปรเจกต์สำเร็จเนี่ยน่าจะส่งต่อถึงมือผู้ใช้งานผู้ที่ร่วมระดมทุนได้ประมาณธันวาคมปีนี้นะคะ
นี่
ก็ปลายปียังไงก็รอดูแล้วกันว่าสำเร็จหรือเปล่า แต่ว่า feedback ก็ค่อนข้างดีพอสมควรหลังจากที่ตรวจสอบมานะคะ
เยี่ยมไปเลยครับเอาล่ะนวัตกรรมใหม่ๆก็มากันเรื่อยๆแบบนี้เลยนะครับพักสักครู่ดีกว่าเดี๋ยวช่วงหน้ายังมีเรื่องที่น่าสนใจอีกนะครับเราจะไปดูโซลาร์เซลล์หรือ
ใช่
แผ่นรับพลังงานแสงอาทิตย์แบบใหม่
ใช่
สดใสซาบซ่านเขาว่าอย่างนั้นไม่เคยมีมาก่อนนะฮะ
ใช่ค่ะ เออ
แล้วก็หุ่นขี้ผึ้งที่มาจากแมวไอดอลไม่ใช่เน็ตไอดอลนะ
อา
เป็นแมวอยู่ๆกลายโด่งดังในเน็ตกลายเป็นหุ่นขี้ผึ้งในมาดามทุสโซเลย
ค่ะ สุดยอดจริงๆ
สักครู่เดี๋ยวกลับมากับชุมชนคนแชร์
คนแชร์
สนับสนุนโดย Thailand Game Show Big Festival 2015 กลับมาสู่ชุมชนคนแชร์เพราะเราจะไม่ยอมรู้เรื่องนี้คนเดียวนะครับหนุ่ยพงศ์สุขและเฟื่องระดาสรานีประจำการที่นี่วันนี้วันอังคารที่1กันยายนเริ่มต้นเดือนใหม่กันแล้วนะครับและเราก็อยู่กับไทยรัฐทีวีและคุณผู้ชมนะครับสดๆกันเลยทีเดียวเวลานี้นะครับเอาละมีเรื่องที่จะมาแนะนำกันคุณผู้ชมคงรู้จักโซลาร์เซลล์อยู่แล้ว
คนแชร์ รู้เรื่องนี้คนเดียว ค่ะ ใช่
โซลาร์เซลล์คืออะไรฮะ
พลังงานแสงอาทิตย์แผงรับพลังงานแสงอาทิตย์
ถ้าติดบนหลังคาบ้านเนี่ยก็สมมติบ้านเราแดดเปรี้ยงๆร้อนๆใช่ไหมเราก็มีตัวแปลงรับแสงอาทิตย์มาแล้วก็มาทำให้มันเป็นไฟฟ้าในบ้านได้เลย
อืม ใช่ ค่ะ ถูกต้อง
ช่วยลดค่าไฟได้แต่ยังแทนทั้งหมดไม่ได้
ใช่ ค่ะ
เพราะว่าค่าใช้จ่ายของแผ่นรับเนี่ยต่อแผ่นเนี่ยถ้าวางบนหลังคาเนี่ย มันต้องวางเยอะมากอ่ะมันถึงจะแทนอัตราการใช้ไฟฟ้าตามปกติของพวกเราได้นะฮะ
อืม ใช่แล้วก็ยังแพงอยู่นะคะอืม
นี่แล้วก็ช่วยเรียกว่าช่วยแค่ลดบรรเทาค่าไฟได้แต่ไม่ได้แทนทั้งหมด
อา
ล่าสุดนี่นะฮะเคยคิดไหมครับว่าจะดีแค่ไหนถ้ากระจกหน้าต่างที่เราใช้กันอยู่ตามตึกรามบ้านช่องอาคารต่างๆจะสามารถทำหน้าที่เป็นแผงโซลาร์เซลล์
อืม
ผลิตไฟฟ้าให้เราได้นะครับโอ้โหนี่ไม่ต้องไปติดตั้งตัวแผงวงจรอะไรแบบเดิมเลยทีเดียว
ค่ะ
ก็ถือว่าเอากระจกไปสร้าง ประโยชน์ได้ไม่น้อยเลยทีเดียวเทคโนโลยีตัวนี้นะครับตั้งชื่อว่า
อืม
Solar Windows
ค่ะ
กระจกหน้าต่างที่ไม่ธรรมดาผ่านการเคลือบสารพิเศษนะครับทำหน้าที่เป็นแผงวงจรโซลาร์เซลล์ผลิตไฟฟ้าได้ประสิทธิภาพที่ทางผู้ผลิตเขาบอกนะฮะเขาบอกว่าสามารถที่จะแปลงพลังงานได้ดีกว่าแผงโซลาร์เซลล์ทั่วไป
อืม
ที่นิยมใช้อยู่ในปัจจุบันถึง50เท่าโอ้โห
ว้าว
บางกว่าใสมองทะลุได้ แถมได้ไฟมากกว่า 50 เท่าอ่ะ
ค่ะ
Solar Window นี่มีแผงโซล่าที่ไม่ทึบแสงนะครับ ดังนั้นก็เป็นการฉีกข้อจำกัดเดิมๆ เพราะว่าเดิมเนี่ยแผงโซลาร์เซลล์ต้องไปวางบนอาคารใช่ไหมฮะ ที่เขารับแสงจ้าได้นะหรือบนหลังคาอาคารต่างๆแต่นี่ด้วยความที่มาเป็นที่โปร่งใสไง
อืมค่ะ
แสงส่องผ่านได้ ฉะนั้นก็สามารถนำ Solar Window เนี่ยไปเป็นส่วนหนึ่งของการตกแต่งเป็นหน้าต่างอาคาร
โอ้โฮเพราะว่าปกติตามออฟฟิศต่างๆก็เป็นกระจกต้องมองเห็นวิวอยู่แล้วถ้าเป็นโซล่าร์เนี่ยก็ได้พลังงานแสงอาทิตย์มาด้วย
ใช่ ทำให้อาคารแต่ละหลังมีพื้นที่เพื่อเป็นการติดตั้งโซลาร์เซลล์ทั้งแนวตั้งเลยทีเดียวไม่ใช่เป็นรอแนวราบบนหลังคาอย่างเดียว
อืม สุดยอด
แล้วก็หลายคนคงสังเกตตึกเดี๋ยวนี้เป็นกระจกอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่
ฉะนั้นเวลาเรามองไปเรารู้สึกว่าโลกร้อนขึ้น เพราะอะไรก็แสงอาทิตย์ก็ส่องสะท้อนจากกระจกเนี่ยลงมาหาเราอีกที
อืม อ้อ
เราก็เปลี่ยนพลังงานตรงนั้นไปเป็นพลังงานไฟฟ้าเลย
ค่ะ
ผู้ผลิต Solar Window เนี่ยเขารับประกันเลยว่าวิธีนี้จะทำให้เปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์เป็นไฟฟ้าได้มากขึ้น และผลิตภัณฑ์จริงจะพร้อมภายใน 4 ปีข้างหน้านะครับ ก็พร้อมจะรับประกันอายุการใช้งาน
อืม
ซื้อแล้วรับประกัน 25 ปีโอ้โห
เออดูดี
รับประกันยันลูกบวชอะคิดดูแล้วกันอาจจะไม่บวชอันนี้ยันแต่งงานเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
25 เลยทีเดียว
อืม ใช่
นี่อาจจะเป็นอนาคตใหม่ของพลังงานเพื่ออาคารและก็ที่อยู่อาศัยก็ได้นะครับ แล้วก็เหมาะมากกับประเทศเขตร้อนอย่างบ้านเราสุดๆไปเลยครับ
ใช่จริงๆอย่างที่ทราบกันตอนนี้ประเทศไทยเราก็มีวิกฤตพลังงานเยอะเหมือนกันแล้วก็พยายามที่จะหาพลังงานสะอาดพลังงานทดแทนซึ่งจริงๆโซลาร์เซลล์เนี่ยเป็นหนึ่งที่นักเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยเขาอยากที่จะนำเรื่องนี้มาใช้กันมากๆถ้าได้เอามันเนี้ยถ้ามันเกิดขึ้นจริงเฟื่องว่า
ถูกต้องเลย
<tsk> ดี
work เดี๋ยวนี้เขามีนี่ไง
อืม
คนทำธุรกิจพลังงานที่
ค่ะ
ผลิตไฟฟ้าขายการไฟฟ้าฝ่ายผลิต
อา ใช่ทำได้นะ
เขาไปหาที่ตามไหล่เขาเลยนะฮะแล้วก็เอาโซลาร์เซลล์ไปวาง
อืม
ไม่ต้องไปหาที่งั้นแล้ว
ใช่
อาคารเรานี่แหละติดได้เลย
ถูกต้องขอให้สำเร็จ
แต่อีก 4 ปีของจริงถึงจะมานะครับ
ใช่นะคะอีกหนึ่งเรื่องอันนี้ไม่ต้องรอแล้วนะคะจะมาแน่นอนสำหรับแมวเซเลบตัวนี้เขาเป็นแมวไอดอลถ้าพูดถึงแมวที่แบบหน้าตายู่ยี่เขาเรียกว่าทำแต่ว่าน่ารักอะดูสวย
อืม
Grumpy Cat แน่นอนเป็นแมวที่หลายคนรู้จักกันดีตอนนี้เนี่ยแฟนเพจ Facebook ยอดไลค์เนี่ยนะคะ8ล้านกว่าเรียบร้อย เป็นแมวที่หน้าตาขึงขังบึ้งตึงอยู่ตลอดเวลา หลายคนเห็นแมวตัวนี้เนี่ยตอนแรกนึกว่าเป็นภาพตัดต่อหรือเปล่าเป็นแอนิเมชันหรือเปล่าหน้าตาจะบึ้งตึงเป็นธรรมชาติแบบนี้ได้ตลอดเลยเหรอจริงๆแล้วเนี่ยนะคะนี่เป็นแมวตัวจริงเสียงจริงเนี่ยแหละค่ะ Grumpy Cat สาเหตุที่โด่งดังเป็นพลุแตกก็เนื่องมาจากเจ้าของเขาได้ทำการโพสต์ภาพของมันลงในเว็บไซต์จากนั้นก็มีคนมาคอมเมนต์พูดถึงหน้าตาของมันอย่างสนุกสนานแล้วก็ทำการแชร์กันต่อไปจนอย่างที่เฟื่องบอกมีแฟนเพจเป็นของตัวเองขึ้นมาแล้วชื่อว่า The Official Grumpy Cat คนติดตามอยู่8ล้านคน
อือหือ
ล่าสุดเจ้า Grumpy Cat นี้นะคะก็ได้รับเกียรติจากพิพิธภัณฑ์มาดามทูโซสนำไปจัดสร้างเป็นหุ่นขี้ผึ้งขนาดเท่าตัวจริงเรียบร้อยแล้วค่ะ โดยหุ่นขี้ผึ้งของ Grumpy Cat นั้นนะคะจะเป็นหุ่นขี้ผึ้งแบบเคลื่อนไหวได้ด้วยหรือว่าเรียกว่า Animatronic นั่นเอง
เอาอย่างนั้นเลยนะฮะ
ซึ่ง ใช่แบบดุกดิกได้ตามสไตล์ความแบบมุ้งมิ้งของมันนี่เปิดให้เข้าชมตัวจริงกันในช่วงปลายปีนี้นะคะในพิพิธภัณฑ์มาดามทูโซสสาขาประจำเมืองซานฟรานซิสโกก่อนจะตะลอนทัวร์ไปอีก5สาขาทั่วประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งเจ้า Grumpy Cat เองเนี่ยก็จะเป็นหุ่นขี้ผึ้งที่น่าจะ popular ไม่เบาในหมู่ชาวเน็ตที่ชื่นชอบเจ้าแมวน่าเครียดตัวนี้ เพราะหลายคนก็ขำๆโอ้โห คิดดูเป็นแค่แมวอ่ะ คนเราคนตามในอินสตาแกรมเพื่อน30,000กว่าก็ดีแล้ว นี่แมว8ล้านอ่ะ เรารู้สึกเสียใจนะ <laughs> ใช่เราแพ้แมว
โอ้ เราเสียชาติเกิดกันนะเนี่ย แมวยัง8 ล้านเลยอ่ะแล้วทำไมเรา30,000อยู่ได้ยังไง
อืม นั่นน่ะสิ แต่ว่าเขาก็มีกิมมิคของเขานะคะ เรียกว่าดังทั้งในต่างประเทศ ในไทยเองก็มีคนชื่นชอบแมวเยอะเหมือนกัน เขาเรียกว่าประเทศเราเนี่ย
นี่
หรือว่าชาวเน็ตทั่วโลกก็มีคนเป็นทาสแมวกันเยอะ
แต่แมวตัวนี้นะแม้คน follow จะ8 ล้านนะแต่ว่าไม่เคยขายครีมไม่เคยขายยาลดความอ้วน
<laughs> อย่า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 
นะไม่เคยเรียกว่าเชิญชวนอะไรต่างๆ
อ่า
ขายความน่ารักอย่างเดียวเลยทีเดียว
ใช่อาจจะมีติดต่อขายอาหารแมวหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ค่ะ
พักสักครู่ดีกว่านะครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้านะครับแนะนำแอปพลิเคชันแล้วก็ตอบคำถาม IT ให้กับคุณผู้ชมที่ส่งคำถามเข้ามาด้วยผ่านเพจแบไต๋นะครับสักครู่เดียวชุมชนคนแชร์
ค่ะ คนแชร์
ชุมชนคนแชร์ ชุมชนคนแชร์
ขอแนะนำเว็บไซต์ jw.org กลับมาสู่ชุมชนคนแชร์เพราะเราจะไม่ยอมรู้เรื่องนี้คนเดียวนะครับเราจะใช้เวลาช่วงท้ายรายการวันนี้แนะนำแอปพลิเคชันนะเดี๋ยววันนี้ผมแนะนำเองเพราะว่าให้น้องเฟื่องแนะนำต่อเนื่องมาหลายวันแล้ว
ชุมชนคนแชร์ รู้เรื่องนี้คนเดียว เย่ ใช่ค่ะ
เอาละเรามาดูกันนี่ครับคุณผู้ชมครับแอปนี้น่าสนใจมาก
โอ้โห
มีทั้ง ดำเมี่ยมเลย
ยัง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 
iOS แล้วก็ Android
ค่ะ
NRG เมื่อสักครู่นี้เป็นบริษัทพลังงานนะฮะเขาก็คือสปอนเซอร์ให้แอปนี้ทำให้แจกฟรีโดยที่ไม่มีโฆษณามากวนใจ
อืม อ๋อ โอ
เราอ้ยากเล่นเกมเพื่อจะใช้พลังงานเปลี่ยนแปลงโลกเขาบอก
The power of change โอ้
Lie in your hand
โอ้โห
ทำไมเราต้องมาโกหกมือเราเองด้วยฮะ
ไม่ใช่ค่ะ lies แปลว่านอนอยู่อย่างเงี้ยมีสองความหมาย
อ๋อ ก็คือ พลังการเปลี่ยนแปลงนอนอยู่ในมือเราแล้วนี่ดูหน้าตาโอ้โห
ค่ะ เยี่ยม คุณมีอำนาจในการเปลี่ยนแปลงโลกได้
นี่แหละตัวเราเป็นไอ้ตัวนี้แหละยอดมนุษย์ตัวนี้แหละคืองี้ฮะมันจะมีปัญหาสะสมของโลกประมาณ20ใบ
ทำอย่างไร อืม
หน้าที่เราคือทำยังไงฮะเราเดินไปตามจุดต่างๆในโลกเพื่อ
อ๋อ
ไปทำให้เกิดการสร้างพลังงานเช่นนี่พลังงานแสงอาทิตย์
ค่ะ
เราต้องไปเอาไม้เท้าเนี่ยไปปักเพื่อที่ให้ไอ้แผงรับโซลาร์เซลล์ที่เราคุยเมื่อกี้
โอ้
มันขึ้นมารับพลังงานพอรับปุ๊บโลกก็จะเขียวขึ้นแล้วก็ต้องเดินทางไปตามจุดต่างๆนะครับตาม
สุดยอด อืม
path คือเส้นทาง
อ่า
ชื่อเกมก็บอกแล้ว The Path to Luma
อ๋อ
กว่าจะไปทำให้ Luma รับแสงอาทิตย์ได้เราต้อง path คือเดินผ่านเส้นทางเหล่านั้นเลยทีเดียวนะครับเกมนี้ถ้านับแนวเขาเรียกว่าแนว
อ๋อ สุดยอด
puzzle
ค่ะ
รูปแบบนี้ต่างจาก puzzle ทั่วๆไปมากเลยในเกมเราต้องรับบทเป็นแซมหุ่น Android ที่ชาวโครมตั้งชื่ออย่างนี้เลยนะ
อืม โอ้โห
หุ่น Android ที่ชาวโครมอันนี้โครมนี่ก็เบราว์เซอร์ Google Android นี่ก็ไอ
ค่ะ ของ Google
ของ Google เหมือนกัน
ค่ะ
ส่งไปช่วยแก้ไขดวงดาวที่เสื่อมโทรมด้วยการใช้พลังงานสะอาดเดินทางไปยังโลกต่างๆในแต่ละด่านนะครับเกมนี้มีลักษณะเป็นภารกิจ
โอ้โห ค่ะ
ด่านแรกง่ายหน่อยหาทางออกง่ายๆเอาไม้เท้า เสียบปั๊บนี่ก็รับแสงได้เลยแผ่นโซลาร์เซลล์ทำงานก็จบ
อืม
แต่ทีนี้มันมีด่านอยู่ประมาณ
ค่ะ
20 ด่านยากขึ้นเรื่อยๆให้เราแก้ปัญหานะครับ
อ้อ
ซึ่งตัวเกมนี้ทำออกมาได้ดี แล้วก็ทำให้ผู้เล่นเนี่ยได้หัดเรียงลำดับความสำคัญในการแก้ปัญหา
อืม
สามารถผ่านไปยังโลกอีกใบหนึ่งเพื่อรอคอยความช่วยเหลือต่อไปของเรา
อ้อ
นี่
เป็นการสร้างความตระหนักรู้ด้วยนะว่าตอนนี้โลกเราอาจจะอยู่โลกเราสิโลกเรากำลังเป็นโรคอยู่ในภาวะวิกฤตนะคะต้องมาร่วมด้วยช่วยกันในการรักษาโลกของเราให้อยู่สืบรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไป
ถูกต้องเลย นี่แล้วคุณจะได้รู้ไงพลังงานสะอาดมีอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ
แล้วก็เรื่องนี้เรียนตรงๆเราอาจจะอยู่ในช่วง point of no return แล้วนะลูกหลานเราในอนาคตได้รับผลกระทบที่มากกว่านี้แน่นอน
อืม ใช่
เขาก็จะมาบ่นคนรุ่นเราใช่ไหมว่าเฮ้ยทำไมบรรพบุรุษเราไม่
อาม่าอากงทำไมไม่ช่วยเลยอย่างเงี้ย
ทำไมไม่ช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมเลยต่างๆนานานี่แบบนี้น่าจะดีนะครับก็เอาไปฝึกกันไม่มีผลแพ้ชนะ
โอ้ ค่ะ ใช่ อืม
ในเชิงการต่อสู้
ค่ะ
แต่เป็นการไขปริศนาและผ่านเป็นด่านนี่แหละเกมที่ฝึกสมองอย่างแท้จริง
โหลดฟรีไหมคะโหลดฟรี
โหลดฟรีครับทั้ง iOS และ
อืม
Android ไม่มีโฆษณากวนใจเพราะว่าบริษัทพลังงานในสหรัฐเขาสปอนเซอร์เกมนี้ครับ
สุดยอดจริงๆช่วงนี้ไปตอบคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านกันค่ะ
ชุมชนคนแชร์
คำถามมาจากคุณฟลุกประสิทธิ์บอกว่าเมลถูกแฮ็กแก้ไขอย่างไรดีคะพี่หนุ่ยคะ
นี่ เป็นปัญหาอมตะที่เราเจอกันทุกยุคทุกสมัยนะครับและปัจจุบันก็จะเยอะมากขึ้นเพราะว่า
อืม ค่ะ
อีเมลก็จะนำไปด้วย username แล้วก็ password คนส่วนใหญ่เนี่ยที่ตอนนี้แฮกเกอร์เนี่ยพยายามแฮกกันเยอะเพราะว่าคนส่วนใหญ่ใช้
ใช่
username และ password กับทุกๆบริการฉะนั้นแฮกอีเมลได้แล้วนะครับมันทะลวงไปสู่
ค่ะ อืม อืม
Facebook Twitter YouTube บริการต่างๆมากมาย
ค่ะ
iCloud หรือจะการเก็บไฟล์ต่างๆน่ากลัวเหมือนกัน
ใช่ อืม
เป็นคำถามที่ส่งมาจากทางบ้านนะครับเขาว่าพี่สาวเขาเนี่ยรายละเอียดเขาบอกโดนแฮ็กอีเมล account แล้วก็คนร้ายเอาอีเมลพี่สาวเนี่ยไปส่งหาลูกค้าให้โอนเงิน
อืม
พอพี่สาวรู้ว่าถูกแฮ็กก็รีบเปลี่ยน password แต่มันไม่ทันแล้ว
อา
คนร้ายส่งอีเมลไปให้ลูกค้าได้อีกเพราะว่าเปลี่ยนก่อนเนี่ยตัดหน้าอยากทราบว่าแก้ปัญหายังไงเรื่องนี้นะครับถ้าเกิดว่าคุณเพิ่งถูกแฮ็กสดๆนะฮะ
อืม ค่ะ
การรู้ตัวว่าถูกแฮ็กเนี่ยสังเกตตัวเองได้ เราอาจจะถูก phishing คือถูกหลอกให้เข้าไปกรอก
อืม
username password ผ่านหน้าบริการที่คล้ายๆกับที่เราเคยใช้อยู่
ค่ะ
เช่นธนาคารเช่น Facebook เช่นอะไรต่างๆมาทำหน้าปลอมขึ้นมา
อืม อืม อืม
พอเรากด enter โจกแล้วเราเข้าใช้บริการนั้นไม่ได้จริงๆ
อืม
ก็แปลว่า username และ password เราเพิ่งกรอกไปตกไปอยู่ในถังอีเมลของแฮกเกอร์แล้ว
ค่ะ
ถ้าคุณยังอยู่ใน stage นี้นะครับคุณรีบเข้าไปที่บริการต่างๆที่คุณใช้ username password เดียวกันนี้แล้วเปลี่ยนมันใหม่เปลี่ยน
อืม
password มัน
อืม
แฮกเกอร์กว่าจะมาเช็คไอ้ถังนี้
ค่ะ
และเข้ามาแฮกเป็นตัวเราเนี่ย
อืม
ช้ากว่าเราแน่นอน
โอ้
แต่ทีนี้ครับถ้าเกิดว่าสายไปเสียแล้วปรึกษาใคร
ค่ะ อืม
ปรึกษาองค์กรที่ชื่อว่าไทยเสิร์ช
อืม
ไทยเสิร์ชนะครับเขามีอีเมลอยู่ก็คือ report@thaicert.or.th
Search สะกดแบบนี้นะคะ CERT
ถูกต้องเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ดังกล่าวนี้เลย 021231212 121 12121 โอ้โหยังกับเชียร์ลีดเดอร์
ไม่ <laughs> ไม่ใช่
กรณีเปลี่ยนรหัสผ่านแล้วและยังสามารถส่งเมลได้แนะนำให้เข้าไปดูระบบรักษาความปลอดภัยของเมลนะครับยกเลิกการเชื่อมต่อเมลกับบริการภายนอกทั้งหมดเขาเรียกว่าเป็นการ revoke access
ค่ะ
ก็คือเปลี่ยนรหัสอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เปิดใช้บริการ two step verification อันนี้ก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับ
ใช่ ยืนยันตัวตน 2ชั้น
two step verification นี่มันจะยืนยันเวลาเรากรอก password เข้าไปเสียเวลาหน่อยแต่มันทำให้ตัวเราได้แน่นอนเพราะว่ามันจะส่ง password มาทางมือถือด้วยและให้เรากรอก password ที่เรียกว่า one time password หรือ password ที่ใช้เพียงครั้ง
OTP นั่นแหละ
ส่งมาปุ๊บเห็นอันนี้กรอกกรับ enter ปึ้งตัวเราแน่นอนเพราะว่าเราถือมือถือเราอยู่
ถูกต้อง เคลียร์ปัญหากันไป
นี่
คุณผู้ชมมีคำถามแบบนี้นะคะ ส่งมาได้ในแฟนเพจ Facebook ของเรา facebook.com/beartai ได้เลย
ยินดีพร้อมตอบเลยแล้วก็ฝากเว็บไซต์ beartai.com ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับวันนี้หมดเวลารายการนะครับถ้าเกิดอยากดูข่าวที่จุใจกว่านี้เว็บแบไต๋เปิดไปมีข่าวไอทีให้ดูแน่นอนขอบคุณอุปกรณ์ประกอบฉากครับจากร้าน
ใช่ค่ะ
Partly Cloudy จตุจักรซอย 5
ร้าน Tisman by แมงป่องค่ะ
สัญญาณอินเทอร์เน็ตจาก CS Logs Info
พบกับชุมชนคนแชร์ได้ใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เลย 17:30 น.ที่นี่ไทยรัฐทีวี HD ช่อง 32 เฟื่องลดาสรานีค่ะ
ผมหนุ่ยพงศ์สุข ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันก่อนค่ะพี่หนุ่ย
ทำไมฮะ
เฟื่องเข้าบ้านไม่ได้ค่ะ
เอ้าแย่สิเข้าบ้านไม่ได้
แต่สนุกมากเลยค่ะพี่หนุ่ย
เฮ้ยเข้าบ้านไม่ได้ทำไมสนุกล่ะ
เพราะว่าประตูร้อง
ประตูร็อก นี่มุกดิแฮ่ ผลิตรายการโดย shownolimit